ผ่านมาก็ดู ถ้าดีเขาคงไม่ไปหารอยยิ้มที่อื่นหรอก เหมือนคนเก่าที่ยื้อไปก็ไปหารอยยิ้มที่อื่น
ก็สิถือกูได้อีกแล้วนี่
โอ้คือว่าดีแท้วะ
โอ้ก่อนสิมาว่าเขาอะเศร้ารีบเขาก่อนเด้อ
ไปไปหนี้ซะไปหนี้ซะไป อีหลีก่อนที่มันสิอันได้ด่ากันไปแนวอื่นเนาะ
อู
เนาะ
มาสวบดิ
เนาะมันบ่แม่นแนวสิมาเว้าเรื่องจั่งซี้เด้รู้จักบ่ มันมันเป็นแนวสิมาเว้าเรื่องจั่งซี้บ่ถามแหน่
สแมนบ่หูจักความ
บอกเลยนะคะว่าเนี่ยไม่ได้เสียดายเลยที่ใครจะไปหารอยยิ้มอะไรที่อื่นนี่เป็นคนดีพอ ถ้าเกิดใครไม่เห็นคุณค่าก็คือไปเลยบอกตลอดเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามากพอ เข้าใจไหมเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามากพอมากพอที่จะให้คนอื่นมาเห็นคุณค่า ถ้าเกิดใครไม่เห็นคุณค่าเรามั่นใจว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเอง เราหาเงินใช้เอง เราไม่ได้ไป รบกวนเงินใครหรือไม่ได้ไปขอเงินใครใช้ เพราะฉะนั้นใครจะอยู่หรือใครจะไปเราไม่เคยอดตาย ถ้าคิดว่าเราไม่ใช่รอยยิ้มก็ไป แต่ถ้าถ้าเกิดคิดว่าเราไม่ดีก็คือไป และเราสามารถมีคนที่ดีเข้ามาในระยะเวลาที่เร็ว และสามารถหาคนที่ดีกว่าด้วย เออ อย่ามาพูดเรื่องเก่า เพราะเรื่องเก่ามันผ่านมานานแล้ว อย่าเอามาเปรียบเทียบ เพราะบอกเลยมันไม่ได้ครึ่งเสี้ยวกับคนที่อยู่ณปัจจุบันนี้หนีไกลๆเด้อ
บ่ต้องบอกเด้อให้มันประสาทแดกตายเพราะมันผู้เดียวให้มันให้มันมาเบิ่งอีกให้มันกัดลิ้นเจ้าของตาย ไม่ต้องบล็อกให้มันหลับเสีย เราเราอย่าไปเสียประสาทกับคนอื่นให้จงให้คนอื่นเสียประสาทกับเรา
เออ โปรไฟล์ยังไม่กล้าขึ้นเลย
ตัวนี้นะ คนดังจะมาถือ
ก่อนที่สิ กูก่อนที่สิมาว่าให้เขานั่นไปเบิ่งชีวิตซุมหมู่นั่นก่อนแหน่แล้วเบิ่งชีวิตซุมหมู่นี่กูบ่อยากสิเว้า
จริงชีวิตโคตรดีอะ